ปาไปอีกดอกหนึ่ง โอ้โหดูดิโอ้โห โคตรไวครับ ชาร์จ เปลี่ยนตัวละครมา ulti ต่อ โอ้โหรัวๆครับรัวๆ สวัสดีครับผม JAMESMER STUDIO กับเกม Hitman Reborn ครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะครับเรื่องของการบุกฐานเมโลเน่แล้วก็การตีบอสครับสองเรื่องนี้ให้ตีมากกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแต้มแล้วก็แต้มการโจมตีต่างๆอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับคือนอกจากที่คุณจะทำพลังโจมตีให้มากเนี่ยเพื่อไปตีบอสให้แต้มมากเยอะๆเนี่ยเพื่อได้ของรางวัลใช่ไหมครับนะถ้าเราบุกฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมโลเน่หรือว่าศึกพิฆาตถ้าเราตีได้เยอะเราจะได้ของเยอะมากเลยถ้าติด top พวกนี้ใช่ไหมครับแต่คุณรู้หรือไม่ครับบางคนที่มีพลังโจมตีที่ต่ำกว่าเราเขาอาจจะตีได้มากกว่านี้นะครับโดยเทคนิคนี้ช่วยคุณได้เยอะมากเลยครับก่อนที่เราจะไปตีบอสกันเราไปบุกฐานเมโลเน่กันดีกว่านะครับว่าจะทำไงให้ได้แต้มนั้นเยอะนะครับผมกดเข้าไปก่อนนี่โอเคเรื่องแรกนะครับเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ายิ่งได้แต้มเยอะก็คือการผ่านด่านยากนั่นเองนี่ทางขวามือเห็นไหมครับยิ่งได้แต้มเยอะนะครับก็แต่ต้องได้ดาวด้วยนั่นเองนะครับอ่ะกดเข้าไปเล่นดูก่อนนะครับโอเคนะครับด่านบุกฐานนะครับเขาก็จะสรุปแต้มมาให้เราเห็นไหมครับเห็นแต้มข้างบนไหมครับนี่ถ้าเราได้สามดาวมันก็จะคูณไปเลยครับนี่ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ แล้วแต้มข้างล่างนะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันก็จะบอกว่าเป็นแต้มสะสมจากข้างบนครับแล้วมันก็จะเอามาลบกับสี่ก็คือสี่เนี่ยมันคือวินาทีสมมติว่าเราเนี่ยผ่านด่านโดยการแบบว่าใช้เวลาห้าวิในการผ่านใช่ไหมครับมันก็จะไปลบกับกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับแสดงว่ามันจะได้แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองเออ ก็คือมันลบไปนะครับตามที่เวลาที่คุณผ่าน แสดงว่าคุณต้องยัดพลังโจมตีเนี่ยให้มากที่สุด ไม่ว่าพลังโจมตีอัตรา critical critical damage อะไรพวกนี้ครับ อัดไปให้มันแรงๆไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันก็จะเป็นลด cooldown ครับ อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ ส่วนดาวข้างล่างก็จะเป็นจำนวนดาวครับ เอาสามมาคูณกับห้าก็คือความยากระดับห้านั่นเอง เห็นไหมครับ จะได้สิบห้า แต้มมันก็จะเยอะกว่าเดิมครับ โอเค อันนี้จะเป็นรอบที่ประมาณห้าของผมนะครับ ก็จะเป็น buff นี่เลยครับ critical damage อันนี้แนะนำเลยครับ กดซื้อก่อนเลย พลังโจมตีกดซื้อเลยครับผม นี่นะครับ เราก็จะตีแรงขึ้นมากเลยนะเนี่ย โอ้โหส่วนดูดเลือดเนี่ยเอามาด้วยก็ดีนะ เดี๋ยวมาดูรอบนี้กันนะครับว่าผมจะตีวินาทีเนี่ยเท่าไหร่นะครับ นี่ห้าสิบเก้าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวครับ ห้าวินะห้าวินี่มันก็จะแค่ลบห้าครับเออเห็นไหมเราก็จะลบน้อยลงเราจะได้แต้มมากขึ้นนั่นเองรอบสุดท้ายรอบที่สิบนะครับคือการตีบอสนั่นเองถ้าเราตีบอสได้เวลาเนี่ยค่อนข้างจะเร็วเนี่ยเราก็จะได้แต้มมากกว่าเดิมถูกไหมครับมันก็จะไปไม่ลบแต้มของเราเออแต่ด่านของบอสเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการลดเลือดเราอยู่เมื่อเหลือประมาณสามนาทีมั้งเออมันจะลดเลือดเราแบบเร็วมากเลยนะครับถ้าใครตีไม่ทันเนี่ยก็จะตายไปได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูเทคนิคในการตีนะครับบอกไว้ก่อนเลยก็คือการสลับตัวตัวละครที่คุณจะสลับมาต้องมี skill ค่อนข้างทำฮิตที่เร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปตีให้ดูแล้วกันนะครับโอเคพอเริ่มมาคุณก็ไม่ต้องกดอัตโนมัตินะครับนี่บอสว่าจะหอนเราก็เตรียม skill รัวๆเลยครับ skill รัวๆเลยโดดหลบแบบขั้นสูงครับถ้าเราโดดแบบขั้นสูงมันจะได้ buff ทางซ้ายมือนะครับมันก็เป็น buff เพิ่มพลังโจมตีประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละครับในการหลบแบบขั้นสูงนั่นเองเดี๋ยวผมหลบให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมหลบให้ดู ปึ๊บนี่ครับบวกข้างสูงเห็นไหมครับมันจะมี buff ข้างบนอยู่อ่านั่นนะแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับและเทคนิคที่สองก็คือการเปลี่ยนตัวละครที่มีฮิตสูงนะครับนี่คือสายฟ้าของแลมโบ้นั่นเองครับก็คือถ้าเราฮิตไวนะครับ ulti เราก็จะมาไวด้วยครับก็คือการ full gauge นั่นเองนะครับอย่างที่เห็นตรงหลอดนะฮะมันเพิ่มไวมากเลย ตัวที่แรงที่สุดก็นี่เลยครับเบลเฟกอร์โอ้โหโคตรจะแรงเลยครับเขาเหลือสองหลอดแล้วเราก็ skill ไปเลยนี่มีค่า buff มาด้วยครับโอเคหลังจากที่ผมจบรอบแรกไปนะครับผมก็จะไม่ตีบอสให้มันตายนะครับผมก็จะยอมแพ้ไปนะครับเนี่ยให้บอสมันตีเราตายนั่นแหละให้เลือดมันลดไปให้ตายไปเลยแต่รอบสองเนี่ยผมก็เอาตัวกากๆเนี่ยมาตีก่อนให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ปิดด้วยโคมครับผมนี่เวลาเราที่ทำตีบอสตายเนี่ยมันก็จะเร็วนั่นเองถ้าเราตีรอบแรกตายนะครับก็คือบอสเนี่ยเราตีไปนานแล้วนะตั้งแต่เลือดสิบถึงเลือดหนึ่งเนี่ยโอ้โหใช้เวลามากใช่ไหมครับมันก็จะจบช้ามากเลยแล้วก็เวลาเนี่ยมันก็จะไปลบกับแต้มเราครับแต้มเราก็เลยต่ำสรุปนะครับการตีบอสของบุกฐานนะครับแนะนำเรื่องของตัวละครที่เป็นเบลเนี่ยมาจัดการก่อนให้เลือดบอสเนี่ยให้เหลือแบบน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยด่านเนี้ยนะครับถ้าเราตีประมาณไปสักหนึ่งนาทีกว่าแล้วแหละนะครับมันก็จะลดเลือดเราเนี่ยค่อนข้างไวมากเลยจนเราตายในที่สุดนะครับเราไม่สามารถยื้อมาได้นอกจากคุณจะใช้วิธีการดูดเลือดนั่นเองนะครับดูดเลือดได้เยอะก็ยิ่งแบบว่าเออเราก็จะยืนได้นานเราอย่าทำให้บอสนั้นตายเด็ดขาดนะครับถ้าบอสตายนะครับมันจะคิดเรื่องเวลาก่อนเลยเวลามันจะเยอะมากใช่ไหมเวลาจบด่านแล้วเพราะว่าเลือดมันตั้งเจ็ดหลอดเนี่ยจนเหลือหนึ่งเนี่ยโอ้โหกว่าบอสจะตายใช้เวลาไปเท่าไหร่แสดงว่ามันหักแต้มเราเยอะมากเลยเราเหลือบอสไว้สักนิดเดียวพอนะครับหรือว่าหนึ่งหลอดก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เอา turn ที่สองเนี่ยตัวเก่งๆหรือว่าตัวแบบ last shot อย่างเช่นโคมแลมโบฮิบารินะครับมาจัดการนั่นเองเป็นตอนจบเพื่อทำเวลาให้น้อยลงแล้วคุณก็จะได้แต้มที่มากขึ้นครับตามที่คุณเห็นในภาพนี้เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สองนะครับก็ง่ายๆครับว่าถ้าเราจบเร็วเรื่องของแต้มนั้นก็ได้เยอะที่สุดครับเรื่องของการบุกฐานนั่นเองลองไปปรับใช้กันดูนะครับโอเคอันนี้จะเป็นศึกพิฆาตเราก็ต้องทำ damage ให้มากที่สุดถ้าเราติด top เป็นที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ของรางวัลแบบค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็เป็นของจำเป็นทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวไปตีด้วยกันนะครับการสลับตัวต้องสลับให้ถูกต้องโอเคถึงเวลานะครับตอนนี้ผมก็วิ่งเข้าไปใกล้บอสก่อนแล้วก็ทำการตีเอาให้ skill หมดก่อนนะครับตอนนี้กระโดดไปอ่าแล้วผมก็เปลี่ยนแลมโบ้มาครับเพื่อทำ damage เร็วๆครับทำ damage นี่เห็นไหมครับว่าเรื่องของการซูค่า skill ค่อนข้างโคตรจะไวเลยครับแล้วก็เปลี่ยนตัวกลับมาครับเพื่อเราจะเตรียม ulti ครับนี่ ก็คือเราจะเลี้ยงเกจ ulti ให้ไวที่สุดครับนี่ครับ ulti ไปเลยปั๊ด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 ผมลืมเอากล่องมาว่ะทุกคน <laughs> แล้วก็วิ่งมาไกลๆครับปาไปชาร์จ ชาร์จสักนิดครับแล้วก็ปาไปอีกดอกหนึ่ง โหดูดิโอ้โห โคตรไวครับชาร์จเปลี่ยนตัวละครมา ulti ต่อโอ้โหรัวๆครับรัวๆรัวๆปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคโดน skill ulti heal ก่อนนะครับ heal ก่อน แล้วก็เตรียมเปลี่ยนครับเตรียมเปลี่ยนแลมโบ้มาอือชาร์จชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย โอ้โดน skill ครับมาวิ่งไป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 ทำ damage วิ่งไปวิ่งไปโอเคปาไปครับ เออโดนเต็มๆเปลี่ยนตัวละครมาโอ้โหบอกเลยว่าโคตรไวหรือเปลี่ยน <laughs> กดผิดกดผิดเห็นไหมครับว่าเรื่องของ ulti ครับมาไวมากๆเลยครับ skill รัวๆไปสี่ล้านแล้วครับเปลี่ยนเป็นแลมโบ้ต่อกดมาใกล้ๆก่อนครับเพราะว่า skill มันมีจำกัดนะครับเปลี่ยนไปโอเคชาร์จมาต่อโอ้โหดูดิทุกคนโคตรไว <laughs> ไวจัดโอเคเปลี่ยนตัวละครแล้วมาถึงก็ skill ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบมาข้างๆเดี๋ยวตายนะครับแล้วก็ ulti ไปปึ๊ดโอ้โหไวจัดไวจัดแล้วก็มันไถแล้วมันไถแล้วเปลี่ยนตัวละครนะครับ ปาไปหนึ่งดอกปาไปหนึ่งดอกสองดอกเต็มเต็มสองดอกเต็มเต็มเปลี่ยน skill นิดนึง นี่ครับอันนี้ก็เร็วครับอันนี้ก็เร็วของไอซึนะโยชิก็เร็วครับแล้วก็วิ่งไปโอเค skill skill รัวๆ skill รัวๆ skill รัวๆมาแล้วครับ ulti มาอีกแล้วไปต่อโอ้โหไวจัดไวจัดเปลี่ยนแลมโบ้ครับแลมโบ้แลมโบ้โอ้โหแลมโบ้ไม่โดนว่ะเสียดายครับเมื่อกี้แลมโบ้ไม่โดนเอาใหม่ เอาใหม่ แลมโบ้โอ้โหช้าไปหน่อยครับอันนี้ช้าไปหน่อยพลาดพลาดพลาดไม่เป็นไรเปลี่ยนมาตัวนี้ครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย น่าจะไม่ทันนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาถ่ายก่อน ถ่ายไหมโอ้โหถ่ายแล้วครับโอเค แลมโบ้มาแลมโบ้มา อาจจะช้านิดหน่อยนะครับเพราะยังไม่ค่อยชินนะครับโอเค ulti มาแล้วมาเลยครับโอ้โหเจ็ดแสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนต้องแปดแสนแล้ว หรือว่าเก้าแสนไปเลยก็ดีนะเนี่ยโอเคเปลี่ยนเป็น นี่เลยครับอันนี้ก็เร็วครับอันนี้ก็เร็วสองรอบปั๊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 บเตรียมเปลี่ยนตัวละคร ทำให้ไวที่สุดครับเท่าที่ทำได้โอเค เปลี่ยนเป็นตัวนี้ปึ๊บอืม หลบมาข้างล่างครับ โอเคปาไปเอ้าผิดทางโอ้โหเสียเลยครับเสียฟอร์มเลย <laughs> โอเคนะครับมันก็จะตีได้เยอะกว่านี้นะครับถ้าเราเริ่มชินกับเรื่องของ skill แล้วนะครับนี่แต่ว่าตอนนี้ผมตีได้น้อยได้ประมาณเก้าล้านนะปกติได้สิบล้านนะครับเพราะว่านี่ผมไปย่อยการ์ดผิดครับ <laughs> คือผมเผลอย่อยการ์ดโจมตีไปครับนี่ก็เลยเหลือแต่การ์ดบล็อกครับไม่มีการ์ดโจมตีเลยสักชิ้นหนึ่งโอ้โหโคตรเสียดายนะครับโอเคอย่างน้อยผมก็ตีได้เก้าล้านเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยขนาดผมยังไม่ได้ใส่ damage ไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหเยอะมากเลยถ้าการ์ดนั้นเผลอกดล้างทิ้งไปนะครับประมาณนี้นะครับก็ตีได้ประมาณเก้าล้านถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับพอใจแล้วนะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะฮะเน้นเรื่องของการออก skill ulti นั่นเองไม่มีอะไรมากหรอกนะครับแต่ว่าใช้ตัวละครที่มันฮิตเร็วๆอย่างเช่นซึนะโยชิร่างอนาคตก็ได้นะเออท่าแรกนะครับกดไปสองรอบเลยแล้วก็หรือแลมโบ้ก็ดีโอ้โหแลมโบ้แม่งเมื่อกี้ถ้าปาสองรอบเนี่ยผมทำ damage ได้เร็วขึ้นกว่านี้เลยนะครับน่าจะสิบล้านได้เลยนะเมื่อกี้พลาดผมหันไปผิดทิศทางนิดหน่อยนะครับก็ตีไม่โดนเลยเกต ulti รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับโอ้ถ้าทันนี่ประมาณสักเก้าล้านกว่าๆหน่อยๆนะครับเออถือว่าโอเคนะครับพอใจกับสิ่งที่ได้มานะครับลองเอาไปปรับใช้งานกันดูนะครับก็ถ้าใครชิน damage คุณก็จะดีขึ้นรางวัลคุณก็ได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยถ้าถูกใจนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรก็รอดูกันต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย